อ๋อ กล้ามาไหนลูกวันนี้ จะไปไหนครับ <laughs> จะไปไหนล่ะครับ
เข้าตาหนู
<laughs> นักเที่ยวน้อย จะไปชมอะไรนะกล้า
ไปชมอะไรลูก กล้า ชมอะไร
ไปดูสัตว์อื่นๆ มั่ง
อ๋อ ไปดูสัตว์อื่นๆ บ้าง
จะไปไหนอะพ่อ
ไป ไป ไป
เอา
นี่นะคะ เรือนจำท่องเที่ยว เที่ยวสุขใจ เราไปกัน โอเค
ป้า
โอ้ เอา กล้าจะบินหรือจะเดินลูก
บิน
โอ้ บินเหรอ
บินกระหัง อ๋อ มีกวางด้วยแฮะ พ่ออยากให้กวางใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ สิ มันมีตัวลูกแก พ่อ เดี๋ยวม้ามันก็กัดก้นพ่อ
โอ้ ยืนมอง เดี๋ยวรอบต่อไปนะลูกนะ
เดี๋ยวไปป้อนกับพ่อเดี๋ยวลูก นู่นนู่นนู่นป้อนกับพ่อเร็ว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 
มันไม่กัดแล้วลูก โอ้ย มันอยากกินเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว
พ่อ เดินไปแล้ว
มาลูกมา
มานี่ มานี่ มานี่ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นรถม้าน่ะ
มันหล่น
ก็อยากทำอะไร
โอ้
ก็อยากทำอะไร
อยากป้อนตัวเบบี
ก็นี่ไงเบบี
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น
มัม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 นะคะ มัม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  มัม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 
ม้ากินไหม ม้ามันกินไหม
ครับบอก
ต้องรีบครับน้อง
ค่อยๆ นะ ให้น้องกัดก่อนลูก เออ ให้น้องกัดก่อนนะ ให้น้องกัด ให้น้องกัด อย่าเพิ่งวางสิครับลูก เออ หนูต้องถือให้น้อง ไม่งั้นน้องเขาจะกินไม่ได้ โอเค ถือไว้
ไปน้อง เลยเป็นไร
ว้าว
ไปน้องเมย์ไปดูหมูตรงนู้นกัน
เมื่อไหร่จะลำแพนจ๊ะ นกยู
ไม่ยอมลำแพนสักที
งนกยูงนะคะ มีครบเลยนะคะที่นี่ ไก่กุ๊กไก่ก็มี นี่นะคะ ควายบัฟฟาโลก็อยู่ โอ้ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอาวะ วิเค จระเข้ นู่นจระเข้
<laughs>
เขาไม่กินแครอทเขากินหญ้า
เอาโอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะป้อนเดี๋ยวจะป้อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะป้อนนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้ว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  หิวแล้วเหรอหิวแล้วเหรอ เอานอนก่อน กล้าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ
ไปพี่ขอบคุณครับ
เออ โอ้
ครับพี่ขอบคุณครับ
ตามมาเลย
ถึงแล้วถึงแล
นำเลยหมด้แล้วลงแล้วลูกไป
วถึงแล้วลูกถึงแล้ว หนึ่งรอบพอดีเลย
ขอบ เอ้าขอบคุณพี่เขาก่อน
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณก่อนขอบคุณครับพี่เขาด้วยขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
ครับ
ได้หนึ่งรอบสนุกมาก
เอาไปใส่เพลงนะป้า
<laughs> โอ้
เออได้แล้ว
อาจะอร่อยนะ กัดให้ขาดก่อนอย่าเพิ่งกินคำใหญ่
หนูขาดใจเลยหนูก็เลยมาป้อน
อืม
ฟันยังดีอยู่ไหมอย่าวางที่พื้นน้องมันจะโดนดินแล้วมันจะไม่อร่อย
มันกินได้
โอ้น้องก็จะมาน้องยื่นมาเลย น้องยื่นมาเลย
ให้น้องลงมาป้อนด้วย
ป้อนอยู่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
กินมันมีไอ้ด้วยนี่
โอ้ตัวนี้ก็อยากพายมาหน่อย อืม เออสงสัยตัวนี้ท้องด้วย
จริงเหรอ
ใช่
คือตัวผู้
ตัวมี อ๋อเหรอ อ๋อเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดแม่ลูกอ่อนเหรอคะ
บีมันมา
แม่ลูกอ่อนน้อย <laughs>
มันกินเป็นไหม
ตัวน้อยยังไม่กินใช่ไหมลูก อืมว่าไงคะ ว่าไง
อยากกินอยากกิน
ยังกินหญ้าไม่เป็น
มันหิวมากเลยนะ
<laughs>
กินหมดคนเดียว
ยังกินหญ้าไม่เป็นเลยตัวนู้นนอน
มันเพิ่งคลอด
เออแม่ลูกอ่อน
ขามันยังอ่อนอยู่นะ
ไหนไหนไหนโอ
ถ้าเราเข้าไปใกล้แม่มันจะวิ่งไปว่าอย่าไปใกล้มันจะห่วงลูกมัน
้ย จริงเหรออุ้ยนั่นหลับปุ๋ยเอ้ยไม่หลับไม่หลับนอนเล่น
มันห่วงลูก กำลังจะเคลิ้ม
ตัวนี้ให้ยัง
ลุงให้แล้ว
อือหือไม่แหย่ขี้ฟันเลยเหรอ <laughs> ไม่แหย่ขี้ฟันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวจะถ่ายรูป
กินทั้งวันละเออมันนั่งกลัว
มาชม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 ว้าว ว้าวว้าว <laughs> อืม
มามีใครจะป้อนอีกไหมมาทีเดียวเลยลูกมา
<laughs>
กินผักบุ้ง
อืมตักทราย สวัสดีค่ะ หลับหรือยังคะ สวัสดีค่ะ หลับหรือยังคะ <laughs> นี่นะคะ น้องน้องน้อง โอ้น้องยังอยู่ในกรงอยู่ลูก มาดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ส่วนใหญ่อยู่ในกรงกันหมดเลย <laughs> นี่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 โอ้ยอย่างกับตุ๊กตาเลยค่ะ ตุ๊กตาน้อยตุ๊กตาน้อย
<laughs>
มานั่งเดี่ยวๆก็ได้นะคะ ดูสิดูสิโอ้ว้าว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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไหนไหนไหน ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ
เนี่ยหนูจะดูเนี้ย
อุ้ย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  ไหน นะไหนนะอีกัวน่าอยู่ไหน สีสวยสีสวยนะคะ สีสวยมากเลย
พ่อ พ่อหนูจะรู้ปลาคาร์ฟเองเลย
เจ็บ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 
พ่อนกแก้ว
นกแก้วนะคะ
พ่อมาหาหนูหน่อย พ่อ มาอยู่กับหนูหน่อย
ป้าเหรอ
เออปลาคาร์ฟไง เขาเรียกปลาคาร์ฟไงนะ
มุมนี้ก็ปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ยังตัวไม่โตมากนะคะ มีแปลงผักด้วยนะคะผู้ชม แปลงผัก ผักสดๆเลยนะคะเนี่ย โอ้เนี่ยเห็นไหม สดทุก ต้น นี่นะคะ ในพื้นที่ กว้างอยู่นะคะสองแปลงสองแปลงนะคะ ที่เขาปลูกนำร่องไว้ ในสวนเนี่ย อากาศก็เย็นนะคะผู้ชม ด้านในนู้นก็คือศูนย์อาหารนะคะ มาที่นี่ครบจบนะคะ เหมาะเป็นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวนะคะ งามมากเลยนะคะ ผักเนี่ย เที่ยงแล้วไปทานอาหารกันนะคะ โอเคนะคะ บรรยากาศทางเข้าศูนย์อาหารร่มรื่น นะคะบรรยากาศโล่งสบาย ไปนั่งกันนะคะ นั่งรอเมนู นั่งรอเมนูเด็ด เออ เอาริมนั่นแหละ เย้ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เตี๋ยวเหลียวควายนั่น
เหรอ นั่งห้อยขาได้
ชื่อร้านมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวเหลียวแลควาย
อ๋อ ชื่อร้านเนาะ ชื่อร้าน ชื่อร้าน นี่แหละ โอ้ย น่านั่งเย็นจังเลยอ่ะ
นั่งอยู่เมื่อย เมื่อยเมื่อย
บรรยากาศดี
อ๋อ หาไปมีไอติม10 บาทเลย
ด้านในสวนอาหารก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสะพานข้ามคลองด้วยค่ะ คลองนี้ก็มีบัวด้วย บัวแดง บัวแดงนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่บาน นะคะ ว้าว สวยๆนะคะผู้ชม นี่ค่ะ บึงบัว ไอ้คลองสำหรับ ปลูกบัว บรรยากาศสวยแล้วนะคะ รอให้ เข้าที่กว่านี้ก็จะร่มรื่นกว่านี้นะคะ สวยงามนะคะ